ต่อไป วางมือลงแล้วก็นั่งตั้งกายตรงสักสิบนาที รวมจิตเราให้เป็นหนึ่ง ก็คือรวมจิตลงในศูนย์กลางกาย บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธกำกับ อยู่ในศูนย์กลางของกายเรา พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ รวมพุทธธรรมสังฆะเป็นพุทโธพุทโธ จนจิตเรารวมสงบลงในพุทโธ ให้รู้ตื่นเบิกบานขึ้น ในจิตของเรา และจิตเรานั้นมีความปิติ มีความเบิกบาน มีความยินดี ที่เข้าได้เข้าถึงอารมณ์แห่ง ความเป็นกุศล จากพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังขานุสติ ศีลานุสติ เบิกบานแต่ภายใน เบิกบานที่ไม่ต้องอิงอาศัยวัตถุภายนอก และรวมจิตนั้นให้เป็นสุข สุขที่เกิดจากความ เบิกบาน และย่อมสู่ความสุข สุขที่เกิดจากการที่จิตนั้นได้ถึงคุณค่าแห่งความดี จากการเจริญพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังขานุสติ ศีลานุสติ ประกอบจิตให้มีความศรัทธาเลื่อมใส เชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จึงประกอบความเพียรอันชอบยังมีสติ ให้สติควบคุมจิต ให้สัพพยะควบคุมกาย และประกอบความเพียรชอบแน่วแน่ จนเป็นหนึ่งจิตรวมลงที่อุเบกขา เป็นกลางกลาง รู้ให้เต็มรูปกาย รู้อยู่กับรูปกายได้รู้เป็นกลางกลาง เพ่งรู้ในความเป็นกลางแห่งอารมณ์ เรือเพ่ง รูปารมณ์ที่เป็นอุเบกขา ให้จิตเข้าถึง อุเบกขาอารมณ์นี้จะเป็นหนึ่งจิต หรือเป็นเอกคตาจิต จิตหนึ่งที่เข้าถึงอุเบกขาก็เป็นสมาธิสูงสุด ถ้าเราลำดับจิตอย่างนี้ได้เราก็จะได้สมาธิอย่างรวดเร็ว ถ้าฝึกฝนจนจิตมันชำนิชำนาญ สติ ควบคุมจิตสมาธิควบคุมกาย ให้จิตอยู่ภายใต้อำนาจแห่งการ กำกับ เราไม่ตกอยู่อำนาจของจิต แต่เราควบคุมจิตอยู่อำนาจของเราได้ ก็ย่อมที่มี คุณภาพแห่งจิต มีคุณธรรมความดีเกิดขึ้นได้ พระสารีบุตร กล่าวกับพระมหาโมคคัลลานะ ว่าอิทธะ อวุโสโมคคัลลานะ ภิกขุ จิตตังวัสสัง วัตติ โนจาภิกขุ กิตตสะ วัสเสนะ วัตติ กิตตังวัสสัง วัตติโนจาภิกขุจิตตัสสะวัสเสนะวัตติ เอวัมภิโค อาวุโสโมคคัลลานะภิกขุนา โกสิงคะสารวนะสารวนะ สารวนังสุภยะ คือภิกษุที่ หรือผู้ประพฤติธรรมที่สามารถ ควบคุมจิตให้จิตอยู่ภายใต้อำนาจ ไม่ตกอยู่อำนาจของจิต พระสารีบุตรกล่าวกับพระมหาโมคคัลลานะว่า ภิกษุนั้นย่อมยังให้ป่าสาละนี้ สวยงามได้ โกสิงคะสารวนะโสภยะ ถ้าเราควบคุมจิตเรา เกิดปิติ เข้าสู่ความสุขและตั้งมั่น ก็จะเหลือเพียงความเป็นหนึ่งจิตคือเป็นเอกคตา ให้สมาธิที่เต็ม รูป เพ่งรู้ในอารมณ์นี้ เพ่งลงไปในอารมณ์เป็นรูปเป็นรูปารมณ์เข้าสู่เอกคตาจิตอุเบกขา จิตที่สงบรวมพร้อมลงไปในความเป็นองค์คุณสมาธิก็จะมีญาณ ญาณคือการหยั่งรู้ลงไป จิตนั้นก็มี การที่จะหยั่ง เห็นหรือหยั่งรู้ลงไปในสิ่งนั้นๆที่ปรากฏอยู่ปัจจุบันขณะเฉพาะหน้า ก็สามารถที่จะลำดับจิตนั้น เข้าสู่ วิปัสสนาญาณได้ เมื่อ ปัญญานั้นทำหน้าที่ดำเนินสืบต่อไปแห่งจิตนั้น ด้วยอำนาจแห่งญาณและปัญญาที่เกิดประกอบกับจิตด้วยดีแล้วนั้น ในการที่เรามานั่งเจริญพระพุทธมนต์ ก็คือการปฏิบัติธรรมการฟังธรรมคือการการเคารพธรรม และ เราประมวล จิตลงสู่ธรรมเพื่อประพฤติธรรม ผู้ ปฏิบัติธรรมเคารพธรรมประพฤติธรรม ก็ย่อมเข้าถึงอำนาจแห่งธรรม นั่งฟังสวดอิติปิโส หรือร่วมสวด หรือพระปริตติสวด จากจิตของทุกคนก็มีพลัง มีพลานุภาพแห่งธรรมเกิดขึ้น แผ่กว้างไปทั่วในอาณาบริเวณ มีปิติ มีความสุขมีความสงบเกิดขึ้นในณบัดนี้ ความสมบูรณ์พร้อมด้วยกุศลจิตกุศลธรรมได้ถึงแล้ว ให้เราระลึก ถึงกุศลดังกล่าวนี้ที่จิต น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพระเจ้ากิติยาภา ล่วงผ่านเที่ยงคืนก็สู่ วันใหม่ และที่สำคัญ อุทิศถวายเป็นราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าในพระบรมราชจักรีวงศ์ พระ มหาบุรพพระกษัตริย์ธิราช ทุกพระองค์ ที่สืบเนื่องสร้างแผ่นดินไทย ดังที่ปรากฏอยู่ใน ประวัติศาสตร์แห่งพระนครกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นต้น เทพดาอารักษ์ทั้งหลาย ที่มาประชุมพรังพร้อมกันเพื่ออนุโมทนา พระธรรมธาตุเจดีย์ห้าพระองค์ยกขึ้นบูชา พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในมหาภัทรกัป เพื่อจิตเราทั้งหลายก็ถึงซึ่ง พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพ จึงสมบูรณ์พร้อมด้วยนบัดนี้ ด้วยอำนาจแห่งศีล สมาธิปัญญา ที่เราทั้งหลายได้กระทำไว้ดีแล้ว จึงขอเป็นเป็นปริสงกุศลนี้ ทั้งน้อมถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ได้ปริบุญถวายให้กับสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ทุกภพทุกภูมิ เทวดาอารักษ์ ทั้งบนอากาศทั้งบนแผ่นดิน ทั้งรุกขเทวดา เทวดารักษาสถานที่ดังกล่าวนี้ทั้งหมดทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ ให้ถึงซึ่งความสุขสำเร็จโดยธรรม ปีเบื้องหน้าเพื่อความ สิ้นทุกข์ อันเป็นไปตามหลักธรรมในพระศาสนาที่เราได้บูชาดีแล้วนี้ และตั้งจิตเราให้มั่นว่า ขอข้าพเจ้าจะมีความสุข ปราศจาก ทุกข์ ปราศจากเวร ขอข้าพเจ้าเป็นผู้ปราศจากความพยาบาทความเบียดเบียน ขอข้าพเจ้าเป็นผู้ปราศจากความปราศจากความคับแค้นใจความทุกข์ใจ ขอข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกข์โรคพยานอันตรายทั้งปวงนับแต่บัดนี้เถิดและ ขอพระเจ้านั้น สมบูรณ์พร้อมด้วยพระ ปัจจัยเป็นไปเพื่อถึงซึ่ง พระนิพพานในเบื้องหน้าเถิด พระพึงเตรียมรับสัพพี ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตนปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวันทนสีริสนิจจังวุฒาปจายโนจัต ธรรม วัฏตันติอายุวันโนสุขัง บารังสิริติติมติเตโชชยสินติมอิติมา กุณาปริมิตาบุญญาดิการัสสสัมบันตรายานิวรณาสัมมัทสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดวติงสัมมห ปุริสรคณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอันตุตรสัตตมังคลานุภาเวนะชัมบันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะดัสสปรมิตานุภาเวนะนัสสอุปปรมิตานุภาเวนะดัสสปรมัตถปรมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะบุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะบาลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุรสีติสัตตมขันธานุภาเวนะนวรุกุตรธรรม นุภาเวนะอัตถังกิกัมมคานุภาเวนะอัตถสมปติยานุภาเวนะจรพินยานุภาเวนะจตุสัจจญาณ นุภาเวนะดัสสปรยานะนุภาเวนะสัมบัญญุตญาณ นุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัมภปริตตานุภาเวนะรัตนตยสารณะนุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุบันดวะดุขโดมนันสุปยาสาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก ระวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัมบดาดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุบันดวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสดทิ้งภคยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมบมังครังรักขันตุสัมบัดเดวตาสัมบบุตธานุภาเวดัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพบมังครังรักขันตุสัมบัดเดวตาสัมปธรรมานุภาเวดัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัมบมังครังรักขันตุสัมบเดวตาสัพพสังฆานุภเวดัสดาโสทิภวันตุเต สุขิโหตุ สุขิโหตุสุขิโหตุ ต่อไปเราตั้ง นะโมพร้อมกันสามจบและขอขมากรรมพระรัตนตรัย เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิตของพวกเราทั้งหลายจะได้เดินไปข้างหน้าอย่าง บริสุทธิ์สะอาดไม่แปดเปื้อนด้วย อำนาจแห่งบาปกรรมอกุศลกรรม ทั้งเจตนาไม่เจตนา เราทั้งหลายเคยกระทำล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้าธรรมพระสงฆ์ วันนี้กราบขอขอขอขมากรรมเพื่อเป็นงดโทษ และเพื่อให้เป็นคุณ ในการกระทำครั้งนี้เพื่อ ทิศเบื้องหน้าอันเป็นไปเพื่อความประเสริฐความสุขความดับทุกข์อย่างแท้จริง ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตาม รัตนตเยปมาเดนะ ดวารัตเยนะกตัง สับบังอาปรทัง คัมมะทุโนพันเต รัตนตเยปมาเดนะ ดวารัตเยนะกตัง สับบังอาปรทัง คัมมะทุโนพันเต รัตนตเยปมาเดนะ ดวารัตเยนะกตัง สับบังอาประทังกมาตุโนพันเต และทำ จิตเรามีความสำนึก ในสิ่งที่เรากล่าว เพื่อเกิดความสมบูรณ์ ตามที่เราปรารถนา เพื่องดโทษโดยการชำระ กายวาจาใจนับบัดนี้ ให้เป็นความบริสุทธิ์ ไปเบื้องหน้า สิ่งใดที่เป็นอกุศลเป็นบาปกรรมอันเกิดขึ้นจากการล่วงเกิน โดยรู้ก็ดีไม่รู้ไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ต่อพระต่อพระมีพระเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ จากอดีตถึงปัจจุบัน วันนี้เราได้ชำระด้วยการแสดงโดยเปิดเผยเป็นการของงดโทษ ต่อองค์คุณแห่งพระรัตนตรัย วันนี้คณะทั้งหลาย ได้มุ่ง ไปยังทิศแห่งพระภิกษุสงฆ์ ขอให้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายได้กระทำการขอขมากรรม แด่พระสงฆ์ ที่เราเคยกระทำการล่วงเกิน ด้วยเจตนามิเจตนา รู้ก็ดีไม่รู้ ก็ดี หรือ หากแม้ว่าเราไม่เคยล่วงเกินแต่เพื่อยับยั้งไว้จะไม่ให้มี ตั้งอยู่ความไม่ประมาทด้วยองค์คุณแห่งพระสงฆ์นั้น ยิ่งนัก ไม่มีประมาณด้วยสังฆคุณนั้น การกระทำการความนอบน้อมขอขมากรรมนั้น นับเป็นความสำเร็จใน อานิสงส์อันยิ่งและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทสืบต่อไปเบื้องหน้า ในการที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติ เข้าถึงซึ่ง สังฆคุณ เพื่อเข้าถึงซึ่งพระธรรมคุณ เพื่อเข้าถึงซึ่งพระพุทธคุณ ให้ว่าตามสังเคปมาเดนะ นวารัตเตนะกตัง สับบังอาประทังกมัตุโนพันเต สังเคปมาเดนะ ดวารัตเยนะกตัง สับบังอาประทังกมัตุโนพันเต สังเคปมาเดนะ ดวารัตเยนะกตัง สับบังอาประทังกมัตุโนพันเต ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยการก่อสร้างเจติยะ ด้วยอาโปเจติยะ ปฐวีเจติยะ ด้วยการก่อสร้าง จัดให้มีขึ้นซึ่ง พระไตรปิฎกแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เพื่อน้อมถวาย คณะสงฆ์ ที่มาจากวัด ต่างๆในพระนครศรีอยุธยาทั้งห้าวัด ด้วย ปัจจัยไทยทานทั้งหลาย ที่เราต่างได้พร้อมกันร่วมกัน เพื่อก่อเกิดเขตแดนบุญกุศลดังกล่าวนี้ การจัดหาที่ดิน ให้กับวัด การนำดินเข้ามาสู่วัด การนำวัตถุไทยทานทั้งหลายมาเพื่อเกิดวัดแห่งนี้ เพื่อถวายไว้ในพระศาสนา ด้วยการกระทำดังกล่าวนี้ ขอให้ถึงซึ่งพระสงฆ์อันยิ่งเป็นไปเพื่อ ให้สัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ได้อนุโมทนาอานิสงส์กุศลดังกล่าวนี้ และสำเร็จผลประโยชน์และความสุข และ ละเว้น งดโทษต่อกัน หากเราทั้งหลายนั้นได้เคยกระทำการล่วงเกิน ด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สบประมาทพลาดพลั้งเรื่องล่วงเกินต่อสิ่งทั้งหลายที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิด มีชรามรณะมีชีวิตมีจิตมีวิญญาณมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมบัญชีจตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาลมนุษย์ถึงสองนพรหมยี่สิบใบภูมิทั้งสี่วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขมาต่อทั้งหลายก็ทั้งหลายจงโปรดงดโทษแก่ข้าพเจ้า ผู้ล่วงเกินก็แล้วผู้ล่วงเกินแล้วด้วยกายวาจาใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ก็ได้ยินโปรดจะได้มีเวรภัย สืบเนื่องต่อกัน และเป็นพระปัจจัยเป็นไปเพื่อ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นได้ประพฤติปฏิบัติธรรมบนหนทางแห่งธรรมที่อริยมรรคองค์ธรรมเป็นประการนี้ รู้แจ้งตลอดในธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเพื่อที่สุดแห่งที่สุดความสิ้นทุกข์ในเบื้องหน้าเถิด ยาเดวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาตมะมะนินาภวันตุภูชิตา โสทิงกโรเตทาวิหาบันเร เทราชมจนวกะจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิปัสสกา คัมมาจเดสานิคัมมาจอิสรา สัพพนภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราบุชายิปิจตาสัมภวา สังเสทจตาอัตวปปติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิดุขสกตุสังขยังธาตุจิตังสตังธรรมธรรมทราชปุครา สังโกโหตุสมกวาทายะจหิตายะจาอัมเหรกตุสัตตโมสวิปิธรรมจาริโน วุติงสปปะปุเนยมะธัมเมอริยปเวดิเต สมบูรณ์ค่ำคืนนี้ นะได้ไปพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าทำศาสนกิจกันต่อ กราบไปที่พระเจดีย์แล้ว สมบูรณ์แล้ว แยก